มันยกขาหน้าขึ้น แล้วใช้แรงทั้งหมดทุบลงไปบนพื้นน้ำแข็ง รูปน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้น สุนัขตัวอื่นๆเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้ามา หลังจากเดินทางมาสามวันในที่สุด พวกมันก็ได้ดื่มน้ำครั้งแรก แต่เจ้าฮัสกี้ตัวนี้กลับเป็นข้อยกเว้น มันไม่เพียงแต่ไม่เข้าไปใกล้ ยังดูสุนัขตัวอื่นที่ต้องการเข้าไปดื่มน้ำอีกด้วย เพราะมันเป็นจ่าฝูงของทีมสุนัขลากเลื่อน เพิ่งจะยึดแหล่งน้ำแห่งเดียวที่นี่ไว้ สุนัขตัวอื่นๆก็ใกล้จะตายเพราะกระหายน้ำแล้ว มันก็ไม่ยอมให้ตัวอื่นดื่มน้ำ เมื่อเผชิญกับการรังแกแบบนี้ เหล่าสุนัขก็ได้แต่เก็บความไม่พอใจไว้ในใจ ใครจะไปทำอะไรมันได้ในเมื่อมันเป็นจ่าฝูง บักมองสภาพน่าสงสารของเพื่อนๆ ก็ไม่มีทางเลือก ได้แต่ใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบเรื่องขนาดตัวเจาะรูปน้ำแข็งให้พวกมัน แต่การกระทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการท้าทายอำนาจของเจ้าหมาฮัสกี้ มันรู้ว่าเจ้าบักเป็นหมาที่มาจากทางใต้ ไม่รู้วิธีลากเลื่อนหิมะเลย ก็เลยจงใจกลั่นแกล้งมัน มันใช้แรงเฉื่อยจากการเลี้ยวกระทันหัน เหวี่ยงบักลงกับพื้น ให้มันชนเข้ากับกิ่งไม้ข้างๆ หลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วยังยิ้มเยาะอย่างพอใจ หารู้ไม่ว่าตำแหน่งของตัวเองกำลังจะหายไป มันไม่รู้ว่าน้ำสามารถพยุงเรือได้ ก็สามารถคว่ำเรือได้เช่นกัน ปกติมักจะใช้อำนาจของตัวเอง แย่งอาหารของสุนัขตัวอื่น เหล่าสุนัขตัวอื่นๆทำได้เพียงปล่อยให้เจ้าฮัสกี้เกเรตามใจชอบ ทุกครั้งที่บักเห็น มันก็จะแบ่งอาหารของตัวเองให้พวกมัน แต่การกระทำที่ดูเหมือนธรรมดาแบบนี้ กลับถูกเพื่อนๆจดจำไว้ในใจ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มันได้เป็นจ่าฝูงในภายหลัง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออุบัติเหตุครั้งหนึ่ง ที่ทำให้บัคเข้ามาแทนที่เจ้าฮัสกี้ในใจของเจ้านายอย่างสมบูรณ์ วันนั้นบ้านกำลังหาเส้นทางบนธารน้ำแข็ง ทันใดนั้นพื้นน้ำแข็งก็แตกออก เธอตกลงไปในน้ำทันที กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากพัดพาเธอไปตามน้ำ ในช่วงเวลาคับขันนี้ แสงวาบหนึ่งพุ่งออกมา บัคกระโดดลงน้ำโดยไม่ลังเล หลังจากลงน้ำแล้วมันก็ว่ายน้ำไปหาเธอทันที ถึงแม้จะช่วยเธอขึ้นมาได้สำเร็จ แต่ข้างบนก็มีน้ำแข็งปกคลุมหนา ถ้าพวกเธอขึ้นไปไม่ทัน ทั้งคนทั้งหมาจะต้องตายในน้ำ ในช่วงเวลาคับขันนี้ เจ้าบัคก็เห็นเงาดำๆ มันไม่มีเวลาคิด จึงใช้แรงทั้งหมดที่มีพุ่งไปทางนั้น มันสามารถพังน้ำแข็งและพาเจ้านายผู้หญิงออกมาได้ แต่พอขึ้นมาได้ตัวเองก็เหนื่อยแทบขาดใจ เจ้านายที่อยู่ข้างๆก็ยังมาสวีทกันอีก ทนไม่ไหว มันก็ถูกกระแสน้ำพัดไป เจ้านายผู้ชายเพิ่งรู้สึกตัวว่ายังมีหมาอยู่ในน้ำ จึงรีบค้นหาด้วยความร้อนใจ เขาเล็งตำแหน่ง อยากจะใช้มีดเล็กๆแทงทะลุแผ่นน้ำแข็ง ถึงแม้ใบมีดจะหัก ก็ยังไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้บนนั้นเลย ในขณะที่เขาหมดหนทางและกำลังเคาะแผ่นน้ำแข็งอยู่ ก็มีไม้ท่อนหนึ่งยื่นมาให้เงียบๆ เมื่อเห็นดังนั้นเจ้าของบ้านชายก็ไม่ได้คิดอะไรมาก รีบใช้มันทุบลงบนชั้นน้ำแข็งทันที แต่ทันใดนั้นเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ หันไปมอง เห็นเจ้าบัคนั่งสงบเสงี่ยมอยู่ข้างๆ เขา ชายคนนั้นตื้นตันใจมาก รีบดึงมันมากอด เจ้าฮัสกี้มองดูทั้งหมดนี้ รู้ว่าถึงเวลาต้องวัดกันหน่อยแล้ว การกระทำที่ไม่กลัวตายของบัคทำให้หญิงสาวเจ้าของที่เดิมไม่ไว้ใจมัน และยังละทิ้งอคติที่มีต่อมัน ยังให้รางวัลมันด้วยขาไก่ชิ้นโต ฮัสกี้ที่อยู่ด้านบนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มันกำลังรอโอกาส ในคืนนั้นเอง บัคเห็นกระต่ายตัวหนึ่ง ด้วยความที่ยังมีนิสัยเหมือนเด็กมันจึงรีบวิ่งไล่ตามไปทันที สุนัขตัวอื่นๆเห็นดังนั้นก็วิ่งตามไปด้วย ไม่นานมันก็จับกระต่ายได้ แต่บัคแค่อยากเล่นกับกระต่าย ไม่ได้อยากจะกินมัน แล้วมันก็ปล่อยกระต่ายไป แต่จู่ๆฮัสกี้ตัวหนึ่งก็พุ่งออกมางับกระต่ายตายทันที โดยมีจุดประสงค์เพื่อท้าทายบัค มันไม่ยอมให้ตำแหน่งจ่าฝูงของมันถูกคุกคาม สุนัขตัวอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันถอยหนีด้วยความตกใจ แต่เจ้าบัคกลับไม่หลบ เพราะมันยังไม่เข้าใจสถานการณ์ ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าฮัสกี้ถึงจ้องจะเล่นงานมัน ทันใดนั้นทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กัน บัคถูกซัดจนถอยร่นไม่หยุด ด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์การต่อสู้มันจึงได้แต่หลบและวิ่งหนี แต่ไม่นานก็ถูกเจ้าฮัสกี้ตะครุบลงกับพื้น มันถูกเหวี่ยงลงพื้นไปสามตลบ บัคแทบจะยืนไม่อยู่แล้ว แต่วินาทีต่อมามันก็ยังกล้าที่จะพุ่งเข้าใส่ แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับมือเก๋าอย่างเจ้าฮัสกี้ มันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เลย จากนั้นเจ้าฮัสกี้ก็เข้าไปดมใกล้ๆ ถึงจะแน่ใจว่าแพ้ชนะกันแล้ว ก่อนไปก็ยังไม่ลืมที่จะเยาะเย้ยบัค มันทำแบบนั้นก็เพื่อข่มขวัญหมาตัวอื่นๆด้วย เพื่อที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งของมัน แต่มีเพียงเจ้าหมาน้อยตัวนี้เท่านั้นที่เชื่อว่าบัคจะไม่ยอมแพ้ มันเห่าใส่เขา พยายามปลุกบัค ในตอนนั้นเองปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ สัญชาตญาณดิบของเขาก็ถูกปลุกขึ้นมา เผยให้เห็นเขี้ยวอันน่ากลัวของมัน เจ้าฮัสกี้เห็นแล้วก็รู้สึกหวั่นๆ แต่ในฐานะจ่าฝูงมันจะเสียศักดิ์ศรีต่อหน้าสุนัขตัวอื่นๆไม่ได้ จึงต้องกัดฟันสู้ ในที่สุดมันก็พ่ายแพ้ให้กับบัค และกลายเป็นเจ้าฮัสกี้ที่เอาแต่รื้อบ้านอย่างที่เห็น เจ้าฮัสกี้รู้ตัวว่ามันเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปแล้ว จึงได้แต่เลือกที่จะจากไปเงียบๆ จนกระทั่งมันหายลับไปในทุ่งหิมะ เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าของก็หาหมาจ่าฝูงของเขาไม่เจอ เขาไม่มีทางเลือก เขาจึงต้องใช้โซเล็กหมาที่มีประสบการณ์มากที่สุดมาเป็นจ่าฝูงแทน แต่ในตอนนั้นเอง บัคกลับมายืนอยู่หน้าสุดของแถว เมื่อเจ้าของเห็นดังนั้นจึงให้มันกลับไปยังตำแหน่งเดิม แต่ไม่ว่าเขาจะสั่ง เจ้าคริกก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับไปเลย เขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องช่วยกันกับผู้หญิงลากมันไปด้านหลัง จากนั้นก็พาโซเล็กออกมา แต่มันมองไปที่บัคที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็ไม่ยอมใส่ปลอกคอเด็ดขาด ทำให้ผู้ชายโมโหมาก ส่วนบัคนั่งลงอย่างสงบ รอนายท่านเชิญเขากลับไป ใกล้ถึงเวลาส่งจดหมายตามที่ตกลงกันไว้แล้ว เขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากให้บัคลองดู ทันทีที่บัคก้าวไปข้างหน้า เหล่าสุนัขทุกตัวต่างก็หันมามองเขาเป็นตาเดียว พวกมันยอมรับบัคในฐานะจ่าฝูงจากใจจริงแล้ว ในขณะนั้นเองกองทัพสุนัขก็รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง นายท่านออกคำสั่ง กองคาราวานก็ออกเดินทางอย่างยิ่งใหญ่ เห็นได้ชัดว่าภายใต้การนำของบัค กองคาราวานสุนัขแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เพราะก่อนหน้านี้พวกมันเชื่อฟังเจ้าหมาสกี้เพียงเพราะยำเกรงบารมี แต่กับบัคพวกมันนับถือจากใจจริง เจ้านายก็คาดไม่ถึง แค่เปลี่ยนหมาจ่าฝูง ทีมลากเลื่อนก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มันทำให้เขาตื่นเต้นมาก แต่เขาไม่คิดว่าเสียงของเขาจะทำให้เกิดหิมะถล่ม เขารีบบอกให้บัคเลี้ยวซ้ายเพื่อหนี แต่ดูเหมือนมีบางสิ่งนำทางบัคอยู่ ทำให้มันเห็นถ้ำข้างๆ ไม่ไม่ ไม่ ด้วยการนำของบัคพวกเขารอดพ้นจากหิมะถล่มได้สำเร็จเวลาที่เสียไประหว่างทางก็ถูกทวงคืนกลับมาแล้วแถมยังมาถึงเมืองเล็กๆแห่งนี้ก่อนเวลาอีกด้วยแต่ดูเหมือนระบบเบรกของบัคจะมีปัญหาชนเข้าไปเต็มๆเมื่อเห็นผู้คนอ่านจดหมายด้วยความยินดี บัครู้สึกว่าตัวเองได้พบเจอความหมายของชีวิตสุนัขแล้วทีมลากเลื่อนคือผู้แบกรับความหวังและความคิดถึง ในที่สุดมันก็ได้พบเจอสิ่งที่ตัวเองชอบสักทีแต่โชคชะตาก็เล่นตลกกับมันอีกครั้งมนุษย์ได้ประดิษฐ์โทรเลขเข้ามาแทนที่สุนัขลากเลื่อนโดยสิ้นเชิงทำให้เจ้านายของมันต้องตกงาน และจำเป็นต้องขายทีมสุนัขลากเลื่อนไปบัคต้องสูญเสียครอบครัวไปอีกครั้งแต่ในฐานะสุนัขจ่าฝูงมันต้องเข้มแข็งให้ได้ดูแลหมาตัวอื่นๆด้วยนะรอเจ้าของคนใหม่มาไม่กี่วันก็มีนักขุดทองคนหนึ่งมาเขาเห็นบัคตัวใหญ่ก็ถูกใจทันที และซื้อมันไปเจ้าของคนใหม่นี่แหละที่ทำให้ทีมสุนัขลากเลื่อนต้องแตกกระจายเขาซื้อสุนัขลากเลื่อนก็เพื่อไปขุดทองเท่านั้นอากาศที่หนาวจะทำให้รถลากเลื่อนติดอยู่กับพื้นบวกกับสินค้าเต็มรถลากพวกมันหิวโหยมาหลายวันแล้วแถมล้อก็ยังเป็นน้ำแข็งอีกต่อให้เจ้าตุกออกแรงแค่ไหนก็ลากเลื่อนไม่ไหวแต่คนหาทองไม่สนใจ ยกไม้ขึ้นทำท่าจะตีตอนนั้นเองคุณตาคนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาก็ช่วยพวกเขาคลายหิมะที่ติดเลื่อน การไปหาทองในฤดูนี้ไม่ต่างอะไรกับการไปตายแต่พวกนักขุดทองกลับไม่ฟังเลยในสายตาของพวกเขามีเพียงแม่น้ำทองคำในตำนานเท่านั้นไปกันเถอะพวกเขาก็เลยดื้อดึงออกเดินทางระหว่างทางช่วงขึ้นเนินลำบากมากบวกกับนักขุดทองที่อยู่ข้างหลังเร่งรัดไม่หยุดในตอนนั้นเองสุนัขตัวหนึ่งก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ทั้งคนทั้งรถถลายลงไป โชคดีที่บักยันไว้ทันเวลาเลยไม่ตกลงไปต่อแต่คนหาทองกลับคิดว่าพวกหมาขี้เกียจเลยหยิบแส้มาฟาดพวกมัน ได้ยินเสียงเพื่อนๆด้านหลังโดนคนฟาดบักจึงต้องกัดฟันทนไม่ให้ขบวนตกลงไปไม่รู้ว่าเดินไปอีกนานเท่าไหร่บักก็หมดแรงโดยสมบูรณ์แต่พวกนักขุดทองที่ใช้แรงม้าโดยไม่ให้หญ้ามากิน กลับไม่มีความเมตตาสงสารแม้แต่น้อยเมื่อเห็นว่าบักกลายเป็นตัวถ่วงของทีมแล้วชายคนนั้นก็ไม่ลังเลเลยถึงกับควักปืนออกมาเตรียมจะจัดการมันโชคดีที่ชายชราเป็นห่วงจึงรีบมาทันจึงไม่เกิดเรื่องใหญ่เขาโกรธมากจึงผลักชายคนนั้นลงไป ในที่สุดชายชราก็รับบักไว้ดูแลส่วนสุนัขที่ยังพอมีแรงเหลือก็ยังคงทำงานหนักต่อไป ก่อนจากกันเหล่าสุนัขจ้องมองพี่ใหญ่ด้วยความอาลัยพวกมันรู้ว่านี่อาจเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายไม่กี่วันต่อมาบักก็ฟื้นขึ้นเป็นอย่างที่ชายชราคาดไว้ตอนนี้แม่น้ำแข็งละลายหมดแล้วและเพื่อนของมันก็น่าจะเสียชีวิตไปแล้วสิ่งที่บักทำได้มีเพียงแค่แหงนหน้าหอนภาวนาให้เพื่อนของมันรอดพ้นจากภัยพิบัตินี้แต่ในเวลานี้ไม่ใช่แค่บักเท่านั้นที่เสียใจภายในห้องชายชราก็มองไปที่กรอบรูปตรงหน้าดื่มเหล้าแก้วแล้วแก้วเหล้าด้วยความเศร้าโศกเมื่อเห็นชายชราเติมเหล้าอีกแก้ว บักรู้ว่ามันไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไปมันตั้งใจทำไวน์ในแก้วหกจากนั้นก็ฉวยโอกาสตอนที่ชายชราเก็บกวาดคาบขวดไวน์ทั้งขวดไปเลยแกจะทำอะไรอีกเนี่ย หลังจากออกไปบักก็เอาไวน์ทั้งขวดฝังลงไปในหิมะ ชายชราเห็นดังนั้นก็ชมมันว่าเป็นหมาดี เบียร์แช่เย็นแล้วดื่มอร่อยจริง แต่พอเขาจะไปเอา แต่เจ้าบักนิ่งเฉยไม่ยอมขยับ นั่งยองๆอยู่บนหิมะด้วยสีหน้าจริงจัง เมื่อเห็นดังนั้นคุณตาจึงได้แต่ยอมแพ้ วันนี้เป็นวันเกิดของเขา ตั้งแต่ลูกชายยังเล็กเขาพร่ำสอนไม่ให้ออกไปผจญภัย แต่ลูกชายที่รักการผจญภัยก็ต้องมาจบชีวิตลงเพราะมัน เหลือเพียงเขาที่ต้องอยู่บนโลกนี้อย่างโดดเดี่ยว เมื่อบักได้ฟังก็เข้าไปคลอเคลียอยู่ข้างๆเขา แสดงให้คุณตาเห็นว่ามันจะอยู่เป็นเพื่อนท่านเสมอ ภายใต้แสงดาวพวกเขาดูราวกับภาพวาด คุณตากับสตาร์บัควันรุ่งขึ้นหลังจากส่างเมาคุณตาก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น ลูกชายของเขามักจะหลงใหลในตำนานหนึ่ง ที่ปลายสุดของแผนที่มีแม่น้ำทองคำที่นั่นเต็มไปด้วยทองคำตอนนี้มีเจ้าบัคเป็นผู้ช่วย คุณตาอยากจะเสี่ยงภัยครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยให้ลูกชายของเขาได้ทำตามความปรารถนาสุดท้าย แล้วก็เป็นแบบนั้น ตาคนหนึ่งกับหมาหนึ่งตัวก็ออกเดินทาง พวกเขาเดินทางผ่านแม่น้ำที่เต็มไปด้วยปลา ตอนกลางวันฝูงนกช่วยนำทางให้พวกเขา ตอนกลางคืนหิ่งห้อยช่วยส่องสว่างให้พวกเขา เมื่อสัตว์ต่างๆรอบตัวเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดสิ้นสุดของแผนที่ สถานที่ซึ่งมนุษย์ไม่เคยเหยียบย่างมาก่อน ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ได้มีทองคำเต็มไปหมดอย่างในตำนาน แต่เพื่อหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมือง ชายชราจึงได้สร้างกระท่อมไม้และตัดสินใจตั้งรกรากที่นี่ แต่ไม่นานเขาก็พบว่าเขาคิดผิด วันหนึ่งขณะอาบน้ำ ชายชราตักทองคำก้อนใหญ่ขึ้นมาจากน้ำได้ ปรากฏว่าตำนานแม่น้ำทองคำเป็นเรื่องจริง เมื่อบักเห็นดังนั้นมันก็เริ่มต้นค้นหาบ้าง ถึงแม้จะเจอก้อนใหญ่ แต่ชายชราก็บอกมันว่าทองคำต้องเป็นสีนี้ แต่ในโลกของบักมีแค่สีขาวกับดำ แม้ว่าในวินาทีต่อมา บักจะงมทองคำก้อนใหญ่เท่ากำปั้นขึ้นมาได้ แต่เมื่อเห็นชายชราไม่สนใจ บักก็คิดว่ามันเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาอีกก้อน จากนั้นก็โยนลงน้ำทันที จนกว่าจะเจอก้อนที่มีรูปร่างและขนาดเหมือนกันถึงจะยอมหยุด มันเอาเม็ดทองใส่ในชามของชายชรา จากนั้นก็ทำหน้าตาตื่นเต้นขอคำชม ฉันเห็นแล้วแทบจะกระอักเลือด ในตอนนั้นบักเห็นเงาสีขาวอยู่ไม่ไกล หลังจากได้รับอนุญาตจากเจ้าของมันก็วิ่งไล่ตามไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่เมื่อวิ่งตามไปทัน มันเริ่มขี้ขลาดเหมือนนายแล้ว มองหมาป่าขาวค่อยๆเข้ามาใกล้ บักกลืนน้ำลายด้วยความประหม่า มันเลียนแบบมนุษย์ยื่นมือออกไปเหมือนจะจับมือแสดงความเป็นมิตร แต่หมาป่าขาวจะไปรู้เรื่องอะไร การพบกันครั้งแรกจึงจบลงอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากนั้นเมื่อมองเห็นรอยเท้าที่เหมือนกัน บักรู้ว่าพวกมันเป็นพวกเดียวกัน หลังจากกลับไปมันก็เริ่มเศร้า ไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักเลย บักไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่เหมือนกับคนคลั่งรักทั่วไป คอยเฝ้ามองเธออยู่ห่างๆ แม้เพียงแค่ได้มองแวบเดียว หัวใจของบักก็เต้นไม่หยุด แต่แววตาของหมาป่าขาวกลับเต็มไปด้วยความไม่สนใจ พวกเลียแข้งเลียขาสุดท้ายก็ไม่มีค่าอะไรเลย ตอนนี้ฝูงหมาป่ากำลังล้อมจับหมูป่าตัวหนึ่ง หมาป่าจ่าฝูงก็เตรียมพร้อมที่จะโจมตีแล้ว แต่ไม่คาดคิดว่ามันจะพลาดตกลงไปในแม่น้ำที่เชี่ยวกราก ยังไม่ทันที่เพื่อนๆจะเข้าไปช่วย มันก็ถูกกระแสน้ำพัดไปติดอยู่บนต้นไม้แห้ง และข้างล่างก็คือหน้าผา สถานการณ์ตอนนั้นอันตรายถึงขีดสุด ในขณะที่หมาป่ากำลังกระวนกระวาย บักก็รู้ว่าถึงเวลาที่ตัวเองต้องออกโรงแล้ว วินาทีต่อมามันก็พุ่งตัวออกไปราวกับสายฟ้า จากนั้นก็ใช้ร่างกายที่แข็งแกร่ง ยกต้นไม้ทั้งต้นขึ้นมา ช่วยหมาป่าจ่าฝูงไว้ได้ทันเวลา ครั้งนี้บักไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับจากหมาป่าขาว แต่ยังได้รับการยอมรับจากฝูงหมาป่าทั้งหมดด้วย ตั้งแต่วันนั้นมันก็เข้ากับฝูงหมาป่าได้อย่างสมบูรณ์ พวกมันออกล่าด้วยกัน ตาแก่ได้ไก่ป่ามาตัวหนึ่งวันนี้ พรุ่งนี้ได้ปลามาตัวเบ้อเร่อ แต่ตาแก่ก็เริ่มรู้สึกตัว มองดูเจ้าบักมีความสุขกับฝูงหมาป่า เขารู้ว่าบักได้เจอที่ของมันแล้ว แล้วที่ของเขาอยู่ที่ไหนกันนะ ในที่สุดชายชราก็ตัดสินใจกลับไปยังโลกของมนุษย์ นั่นคือที่ที่เขาควรอยู่ ก่อนไปเขาได้โยนทองคำที่เก็บได้กลับลงไปในแม่น้ำ เก็บไว้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของเขา เมื่อรู้ว่าชายชราจะไปบักก็รู้สึกเศร้าเสียใจอย่างมาก แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้รั้งกันและกันด้วยความเห็นแก่ตัว แต่ในคืนก่อนจะจากกัน ไม่คิดว่านักขุดทองคนนั้นจะตามมา ปรากฏว่าเขาค้นพบแผนที่ที่ชายชราทิ้งไว้ จากนั้นทั้งสองก็ต่อสู้กัน แต่ชายชราที่อายุมากแล้วจะสู้เขาได้อย่างไร ไม่นานก็ถูกยิงเข้าที่ท้อง ชายชราเทิงทั้งหมดในกระเป๋าให้กับนักขุดทอง แต่ทองแค่นี้เขายังไม่พอใจ ยังใช้ปืนบังคับให้ชายชราบอกที่ตั้งของแม่น้ำทองคำ ในตอนนั้นเองบักก็มาถึงพอดี มันพุ่งเข้าไปกระแทกปืนลูกซองของคนงานเหมืองทองร่วงลงพื้น แต่เมื่อเห็นไม้ที่ฟาดฟันอยู่ตรงหน้า บักก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นมา แต่เมื่อชายคนนั้นเหวี่ยงไม้มา สัญชาตญาณดิบของมันก็กลับมาอีกครั้ง มันกัดไม้ของชายคนนั้นไว้ จากนั้นบักก็ไม่ลังเลอีกต่อไป มันพุ่งชนคนงานเหมืองทองจนล้มลงไปในกองไฟ วินาทีต่อมากระท่อมก็พังทลายลง คนหาทองถูกไฟคลอกตาย แต่ตอนนี้ชายชราได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก บักจึงต้องแบกชายชราไว้บนหลัง และให้กำลังใจเขาให้มีชีวิตอยู่ต่อไป ในตอนท้ายของภาพยนตร์ชายชรากลับมาสู่โลกมนุษย์ เขาเขียนเรื่องราวของบักเป็นหนังสือ ตั้งแต่นั้นมาผู้คนก็เล่าขานกัน ในป่าลึกสุด มีเจ้าหมาป่าขนสีเหลืองอยู่